ครับสวัสดีครับช่องเกษตร Happy ครับผมเกษตรอ๋องครับจะมาแนะนำครับ การเพาะเลี้ยงและการใช้ประโยชน์จากแหนแดงนะครับอ่านี่ครับนี่คือแหนแดงครับเดี๋ยวผมจะจับให้ดูครับ นี่คือพันธุ์กรมวิชาการเกษตรครับ แหนแดงก็จะมี พันธุ์ดั้งเดิมแต่อันนี้เป็นพันธุ์ที่พัฒนามาจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ ก็คือเขาจะพัฒนาให้ ขยายพันธุ์ได้ไวนะครับขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับตัวนี้ ก็ประมาณ สี่ถึงห้า วันก็จะได้ปริมาณเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยนะครับอ่า สำหรับ แหนแดงนะครับ ส่วนการไปนำไปใช้ประโยชน์ก็คือจะไปเป็นปุ๋ย ครับเป็นปุ๋ยให้พืชแล้วก็อ่าเป็นอาหารสัตว์อาหารเป็ดอาหารไก่อาหารหมูครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยถ้านำ ไปเป็นอาหารอาจจะไปผสมกับรำหรือ อะไรเพิ่มนะครับเพื่อให้มีกลิ่นหอมหรือรสชาติเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า สำหรับการเพาะเลี้ยงนะครับง่ายมากนะครับการเพาะเลี้ยงแหนแดงวิธีเลี้ยงนะครับวิธีเลี้ยงเพาะเลี้ยงให้ขยายพันธุ์ให้ได้เยอะๆนะครับ ก็เลี้ยงได้หมดนะครับทั้งบ่อดินบ่อกระชังบกหรือว่าบ่อซีเมนต์นะครับ ก็วันนี้ก็ ผมมีบ่อซีเมนต์แล้วจะให้ดูตัวอย่างบ่อซีเมนต์นะครับ สำหรับการ การ การเลี้ยงแหนแดงนะครับก็ ปล่อยน้ำเข้าประมาณนี้ครับ ประมาณสูงน้ำสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับแหนแดงเขาไม่ชอบน้ำลึกนะครับ <coughs> แล้วก็การให้อาหารนะครับการให้อาหารนี่นะครับก็มีปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอก นี่ครับ ปุ๋ยคอกเราใส่ ตาข่ายเขียวอย่างนี้นะครับหรือว่ามี ตาข่าย ตาเล็กๆก็สามารถใช้ได้นะครับตาข่ายเขียว การให้ง่ายมากนะครับความกว้างของบ่อนะครับในการใส่ปุ๋ยคอกก็ประมาณ ตารางเมตรละครึ่งกิโลครับ อันนี้ก็สามคูณสี่ก็สิบสอง ก็ใช้ประมาณ ห้าหกโลนะครับนี่ครับ โดยนะครับโดยใช้อย่างนี้ครับใช้ตาข่ายเขียวห่อไว้แล้วก็เอาลงมาเขย่าเขย่าอย่างนี้ครับ อ่าแต่ตอนนี้ปุ๋ยคอกจะแห้งนะครับจะเป็นขี้หมู ขี้วัวนะครับขี้ควายก็ได้ครับที่ผ่านการหมักแล้วนะครับผ่านการหมักในคอกอ่าเขย่าก็จะเป็นน้ำแบบนี้ครับ ก็เขย่าไปให้ทั่วบ่อนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปให้ทั่วบ่อครับอันนี้เป็นอาหาร สำหรับแหนแดงนะครับ อ่าก็ทำแบบนี้แหละครับไปจนทั่วเลยนะครับไปจนทั่วบ่อเขาจะมีอ่านี่ครับเป็น เศษเล็กๆครับ ที่ ผ่าน การย่อยสลายจากซาก ซากมูลสัตว์นะครับอ่าก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเลี้ยงอ่าเราแค่ ทำแบบนี้ครับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเป็นการให้อาหารแหนแดงครับ อ่ะ stop ครับ ครับสำหรับการให้อาหาร การเพาะเลี้ยงแหนแดงนะครับก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นการนำไปใช้ประโยชน์นะครับเฮ้ยเอาไหมไหมที่มีบอก ครับ
อืม อืม
ครับสำหรับแหนแดงเขาจะไม่ชอบแดดจัดร้อนมากนะครับ เขาเขาไม่ค่อยชอบแดดจัดมากครับแล้วก็จะมีผ้าสแลนนะครับนี่ผ้าสแลนพรางแสงให้ครับ ถ้าแดดจัดมากเขาก็จะตายนะครับถ้าแดดร้อนแบบ จัดๆมากๆเขาก็จะตายนะครับก็จะเหี่ยวแห้งตายนะครับ อ่า นี่ครับสำหรับการขยายพันธุ์ของแหนแดงนะครับแหนแดงก็คือถ้าเราเลี้ยงไว้ในบ่อแบบนี้ครับให้อาหารปกติอย่างนี้นะครับอาหารจากมูลสัตว์นี้นะครับ อ่าประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับประมาณสี่ ห้า หก เจ็ดวันนี่ครับเขาก็จะขยายออกมาเป็นเท่าตัวเลยครับจากหนึ่งกิโลเป็นสองกิโลเลยนะครับ ขยายเป็นเท่าตัวเลยครับ อ่า ต่อไปการนำแหนแดงไปใช้ประโยชน์นะครับ ประโยชน์จากแหนแดง มีเยอะแยะมากมายเลยครับ อ่าอย่างเช่นครับ หนึ่งครับเอาไปทำปุ๋ยไปทำปุ๋ยก็คือเอาแหนแดงสดๆนี่ครับเวลาเราจะทำนาหรือทำ สวนอะไรครับเอาไปหว่านครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโล ต่อไร่นะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดได้ดีนะครับเพราะว่าแหนแดงนี่มีธาตุอาหาร ไนโตรเจนนะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ฟอสฟอรัสประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โพแทสเซียมก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่า มีธาตุอาหาร ที่พืชต้องการ ในปริมาณที่มากอยู่นะครับอันนี้ก็เหมาะกับการทำปุ๋ยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะนำไปทำเป็นอาหารสัตว์นะครับไม่ว่าอาหารเป็ดอาหารไก่อาหารหมูนะครับหรือว่าเอาไปผสมรำก็ได้ครับ นอกจากเป็น อาหารปลาครับยังเป็นอาหารปลาได้ครับ นอกจากเป็นอาหารเป็ดไก่แล้วยังเป็นอาหารปลาได้ด้วยนะครับก็คือพวก พืชอ่า ปลาตระกูลเป็นปลากินพืชนะครับปลากินพืชครับเขาก็จะชอบมากเลยครับอันนี้ก็จะมีสารอาหารโปรตีนด้วยนะครับแหนแดงนะครับทำให้ปลาโตไวครับ เลี้ยงง่ายประหยัดต้นทุนนะครับประหยัดต้นทุนสำหรับอาหารปลาด้วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะปลากินพืชนะครับ ปลากินเนื้อครับปลาดุกของผมก็กินนะครับวันนั้นเอามาปล่อยในนี้นึกว่าจะไม่กินนะครับตอนแรกมันก็เกือบครึ่งนะครับตอนนี้ปลาดุกกินไปเหลือ เหลือนิดหน่อยตอนนี้ก็เลยย้ายปลาดุกออกเลยครับย้ายปลาดุกออกครับตอนแรกนึกว่าปลากินเนื้อจะไม่กินแหนแดงสงสัยจะหิวมั้งครับก็เลยกินแหนแดงเลยครับก็ทำให้เหลืออยู่ไม่มากนะครับก็ไม่ไม่ถึงครึ่งบ่อครับไม่เป็นไรครับอีกประมาณ สี่ห้า วันก็จะขยายเต็มเต็มบ่อแล้วครับนี่แล้วค่อยตักไปใช้ประโยชน์ครับ